เอ็กว่าเธอจะไม่อยู่แก๊งคนโสดแล้วเป็นยังไง
อ๋อเริ่มเลยเหรอ
ไม่ขอถามเรื่องคู่จิ้นก่อน
อ่ะถามเอางานเข้างานก่อนสิเธอ
โอเค อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
<laughs>
คือมาโคจรแน่
คือ เป็นยังไง
อ๋ออ๋อโอ้ยตายละ เข้าเร็วมาก
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเรื่องเร็วเลยเอาค่ะเพราะเรารีบ ได้ค่ะก็ มุกทำซีรีส์เรื่อง Shade Girl Love ค่ะแล้วทีนี้ก็ทีมงานก็บอกว่าแบบว่ามุกควรที่จะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยหา
แล้วมาหาแล้วลงตัวในที่เขาได้ยังไงนะ
ก็จริงๆอ่ะชอบพี่ซูมานานแล้วแล้วก็แบบรบกวนพี่ซูมา cast หลายบทมากในค่ายเราแต่ว่า ก็ชอบนะแต่ว่ายังไม่ได้สักตัวละครนึงอะไรอย่างเงี้ยพอเราแบบมีสิทธิ์ได้แบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเชิญพี่ซูกลับมาเล่นกับเราค่ะ
เขายังไงนะ
อะไรนะคะ
ตกหลุมรักยังไง
ไม่ก็แบบว่า เขาเคยเล่น My Stand In กับพี่เมฆค่ะแล้วก็แบบว่าเออแอบถามพี่เมฆมาตลอดอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่สาวคนนี้คือใครอย่างเงี้ยเออบอกว่าเขาสวย
ก็เลยเปิดตัวเลยหรือยังไง
ก็เลยแบบว่าชวนมาเล่นด้วยกันแล้วพี่เขาก็ตอบรับค่ะ
แล้วมีคนสวยตอบรับเลยไหมคะ
ก็ตอนรู้ว่าเป็นมุกก็ไปเลย
เอ้ย
จริงจริง
ก่อนแล้ว
เคย ต้องลังเลอะไรอะ
เอ้ย
มันเป็นความลงตัวยังไงบ้างคะระหว่างเรา
จริงๆเราเพิ่งรู้จักกันมาไม่นานแต่ว่า
ใช่ค่ะจริงๆก็คือเพิ่งรู้จักกันแต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าชอบที่พี่ซูแบบคล้ายๆเราหลายอย่างแล้วก็ คือแม้แต่ว่า หุ่นส่วนสูงลงไซส์รองเท้าไซส์ตัวแบบและรวมถึงนิสัยด้วยก็แบบเป็นคนชิลๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนแรกที่เจอมุกก็แบบเฮ้ยมุกเป็นดาราเนาะเราก็เข้าหาอะไรอย่างงี้ไม่ถูกแต่พอแบบครั้งแรกเนี่ยมุกก็เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆก็แบบสนิทแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองเร็ว
อืม อืม
ประทับใจน้องไหม
คือเห็นน้องเขามานานแล้วน้องเขาทำงานเก่งอยู่แล้วแต่พอมาเจอตัวจริงเป็นกันเองกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอะ
โอ้ อืมใช
ทั้งๆที่รู้จักกันแบบไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็แบบ
่ ใช่
รู้สึกสบายใจที่อยู่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ใช่
โอ้ทีนี้ก็คือมันได้มาทำงานด้วยกันเนาะมันก็รวมถึงการที่เรามาจับการเป็นเรียกว่านั่งแท่นอยู่เบื้องหน้าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันยากเย็นยังไงบ้างสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มุกทำบริษัท FRT Entertainment เป็นบริษัทซีรีส์นะคะก็จะมีทั้งแบบซีรีส์ Boy Love Girl Love ในปีแรกเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแบบหนักเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานเบื้องหลัง ในทุกๆด้านขนาดเนี้ยค่ะพอมาทำซีรีส์มันคือทุกด้านจริงๆแม้กระทั่งเพลงประกอบละครสีแสงอะไรทุกอย่างมันคือแบบทางเราช่วยกันดูกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
พอที่ถามฟุกไปฟุกบอกว่ามันเริ่มกันมาก็จริงแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราได้พูดคุยหรือว่าได้แบบเอ้ยแชร์ไอเดียกันยังไงบ้างให้มันผ่านตรงนั้นน่ะเนี่ย
อ๋อก็คือจริงๆแล้วมุกกับฟุตเราเขาเรียกว่าแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนเพื่อที่จะได้แต่ละคนก็ทำโฟกัสคนละส่วนแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ก้าวก่ายกันเงี้ยค่ะ
มันเครียดขนาดไหนเพราะว่าเห็นบอกว่าเราเครียดมาก
มันเครียดไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่ามัน
อ๋อมันเครียดไหมมันเครียดเพราะว่าเราอย่างเงี้ยเราก็มีแบบพี่เข้ามาในสังกัด
กำลังใจ
เออ นี่ก็กำลังใจใช่แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราก็อยากให้ยังไงก็อยากให้พี่ได้ดีขึ้นแบบมาอยู่ด้วยกันหรือว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันน่ะยังไงก็อยากให้ปังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความกดดันตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
มันทุ่มสุดตัวถึงขนาดเอาเงินเก็บมาลงทุนเลย
ใช่ก็เอาเงินเก็บมาลงด้วยแล้วก็แบบ จริงๆก็มีผู้บริหารท่านอื่นที่ลงเงินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันถึงขั้นต้องเสียน้ำตาไหม ความกดดัน
มันก็มีเสียน้ำตาบ้างมันก็เครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดการกับปัญหา รับมือกับความเครียด
จัดการยังไงเหรอก็จริงๆก็จริงๆก็ หุ้นส่วนก็ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงน้องๆหรือว่าแบบเพื่อนในค่ายพี่ซูอย่างเงี้ยก็แบบให้กำลังใจมุกอย่างเงี้ยค่ะ
แบ่งหน้าที่กับ ได้ลงตัวใช่ไหม
อะไรนะคะ
แบ่งหน้าที่กับคุณได้ลงตัว
แบ่งหน้าที่กันลงตัวเพราะว่าฟุตเขาดู production เป็นส่วนใหญ่แล้วมุกก็ดูแบบ management artist management อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาโมพี่ถามหน่อยล่าสุดนิชาไปกดไลค์โตโน่แล้วข่าวเนี้ยมันเป็นกระแสออกมาเราเห็นข่าวนี้ไหม
อ๋อ เห็นข่าวแต่หนูไม่ทราบเลยจริงๆไม่รู้เลยค่ะ
เราไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่ได้คุย
เหมือนคนก็บอกว่า อยากจะบอกนิชาว่าแบบว่าอย่าไปอย่ากลับไปอะไรแบบเนี้ยเรามอง
อ๋อ หนูแล้วแต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแบบเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้เลยอะค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเพื่อนไหมถ้าเพื่อน
ตอนนี้จิตใจเพื่อนเป็นไงบ้าง
จิตใจเพื่อนเหรอผมว่าโอเคนะเพราะว่า เป็นคนที่โฟกัสงานเสียส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบว่างานน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการที่ไปกดไลค์มันจะสื่อถึงว่าเขาจะกลับไป return ไหมหรือยังไง
หนูว่ามันแปลอะไรไม่ได้เท่าไรการกดไลก์เนี่ยค่ะ
อ่ะงั้นให้ฝากดีกว่าสุดท้ายฝากซีรีส์แล้วก็คู่ของเราจ้าใครให้สู้ฝากอ่ะสู้
ค่ะ ได้
พูดหน่อย
ก็ ฝาก
<chuckles>
ฝาก ได้ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องเฉดด้วยนะคะซูมุกก็เต็มที่กันมากมุกเนี่ยกับทาง FRT เนี่ยก็เต็มที่มากๆก็น้องๆด้วยก็แบบ
ค่ะใช่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามา insert
อ๋อเดี๋ยวน้องๆขอเรียกน้องๆเข้ามาได้ไหมคะ
เดี๋ยว จะมีน้องๆมาด้วย
อาๆแล้วเข้ามาซ้อนๆเลย ขอบคุณมากนะคะฝากลูกๆด้วยมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้ก็มาเดินแบบด้วยกัน
โอเคจ้า
ค่ะฝาก FRT Entertainment นะคะแล้วก็ซีรีส์เฉดค่ะ
โอเคนะ
<chuckles> เป็นโรงเรียนหญิงล้วนก็เลยมีนักเรียนเยอะ
ขอกระชับกระชับนะขอกระชับกระชับนะ
โอเคนะ
มาเลย
อ่ะโอเคนะ